สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะครับกับสวัสดีกับเช้าวันพฤหัสครับผมกับแนวทางหวยหุ้นนิเคอิวันนี้นะครับงวดประจำวันที่เก้านะครับเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมสำหรับแนวทางหวยหุ้นนิเคอิในรอบเช้ารอบบ่ายเมื่อวานนี้ก็ก็ก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับพี่ๆเพื่อนๆ ทุกๆคนนะครับผมเมื่อวานนี้ก็รอบเช้าก็มาเด่นนะครับเด่นวิ่งลูดนะครับรอบบ่ายนี่แตกล่างแตกบนเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปผลของเมื่อวานนี้นะก่อนนะครับ สำหรับเมื่อวานนี้นะครับผมรอบเช้านะครับผมให้เด่นสี่กับเด่นเจ็ดวิ่งรูดที่สี่ไปนะครับผลออกมานะครับสี่ศูนย์ห้า กับ สี่ห้านะครับเลขบนนี้ก็มาแค่ตัวเด่นเนาะศูนย์ห้าไม่มีนะครับส่วนรอบไอ้ส่วนเลขล่างเนาะเลขล่างก็สี่ห้านะครับสี่ห้านี่ผมข้ามไปเนาะไม่มีนะครับมีแต่สี่หนึ่ง สี่หก สี่เจ็ดเนาะแต่ว่าสายวิ่งสายรูดก็มีเฮนะครับถ้าใครเอาไปวิ่งรูดนะครับสลับสี่เนาะก็เข้าไปในสี่ห้านะครับผม ส่วนรอบบ่ายนะครับผมให้เด่นสองเด่นห้าไปนะครับเด่นสองเด่นห้านะครับ สองศูนย์นะครับในเลขล่างสองศูนย์กับ ศูนย์หกสองอันนี้มาหมดเลยนะครับมาแต่ว่ามาตัวกลับนะครับนี่ครับผม ก็มาตัวกลับนะครับแต่ไม่ใช่ตัวเน้นให้นะครับก็ขอแสดงความดีใจกับเพื่อนๆพี่ๆ ทุกๆคนด้วยนะครับผมส่วนวิ่งรูดห้าก็ไปอยู่รอบเช้านะครับเนาะเสียดายมากนะครับผม ครับผมสำหรับแนวทางวันนี้นะครับสำหรับแนวทางวันนี้ก่อนไปรับชมนะครับ ก่อนไปรับชมก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับผมตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม สำหรับตัวเด่นในรอบเช้านะครับ เด่นในรอบเช้าผมจะให้นะครับ เด่นรอบเช้าผมให้ไปที่สี่ และสามนะครับสี่และสาม วิ่งลูดนะครับวิ่งลูดที่ สี่อีกนะครับผมยังชอบสี่อยู่นะครับในรอบเช้านะครับ ส่วนจับคู่นะครับเด่นสามนะครับก็จะมี สามศูนย์ สามห้า แล้วก็สามเจ็ดนะครับ ส่วนเด่นสี่วิ่งรูดที่สี่นะครับก็จะมีสี่หนึ่ง สี่สาม แล้วก็สี่เจ็ดนะครับผม ส่วนหลักร้อย หลักร้อยนะครับ หลักร้อยนี่ผมให้ไปที่ห้านะครับ หลักร้อยนี่ผมให้ไปที่ห้านะครับก็จะเป็น ห้าสามเจ็ดนะครับ ห้าสี่สามนะครับเนาะก็ลองพิจารณารับชมดูนะครับ ส่วนรอบบ่ายนะครับผมรอบบ่ายเลขเด่นนะครับ รอบบ่ายเลขเด่นผมให้ไปที่ ศูนย์นะครับศูนย์แล้วก็เจ็ด นะครับ วิ่งลูดที่ เจ็ดนะครับผมเนาะเด่นศูนย์เด่นเจ็ดถ้าใครไม่ชอบเด่นศูนย์เด่นเจ็ดก็อย่าลืมตัวเก่านะครับอย่าลืมว่ารอบบ่ายนี้สองเดินดีมากนะครับแต่ว่าวันนี้ผมไม่ค่อยชอบสองเท่าไหร่นะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับเพื่อนๆพี่ๆสำหรับเด่นศูนย์นะครับเด่นศูนย์ผมจะให้ไปที่ ศูนย์สามนะครับ ศูนย์สี่ แล้วก็ศูนย์หกนะครับ ส่วนเด่นเจ็ดวิ่งรูดที่เจ็ดนะครับก็จะมี เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม แล้วก็เจ็ดสี่นะครับผมส่วนในหลักร้อยนะครับ หลักร้อย หลักร้อยนะครับผมให้ไปที่สี่นะครับ ก็จะเป็น สี่ศูนย์หกนะครับ สี่เจ็ด สามนะครับผมเนาะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ สำหรับ แนวทางวันนี้นะครับก่อนออกไปก็ขอกำลังแรงใจเช่นเคยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับวันนี้ก็ขออวยพรให้ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับมีโชคลาภทั้งเช้าทั้งบ่ายนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ